มีเลือดออกทางช่องคลอดในช่วง 1-3 เดือนแรก เราจะนึกถึงภาวะอะไรได้บ้าง ก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งเรามาฟังกันเลยค่ะ เลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ภาวะแรกที่นึกถึงก็คือแท้งค่ะ แท้งนะคะก็จะมี 2 แบบก็คืออันดับแรกแท้งครบหรือว่าแท้งแบบสมบูรณ์นะคะ ก็คือ ตัวเด็กออกมาแล้ว ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆพุงปลานะคะนะเมื่อคุณหมอตรวจไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าแท้งครบออกมาหมดแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องขูดมดลูกนะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะออกมาไม่หมด อาจจะต้องมีการขูดมดลูกค่ะ แท้งอีกแบบหนึ่งนะคะ เรียกว่าแท้งคุกคามนะคะก็คือเด็กยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ยังมีภาวะเลือดออกนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้ามาโรงพยาบาลคุณหมอเขาก็จะให้สังเกตอาการโดยนอนโรงพยาบาลค่ะ ภาวะที่ 2 ที่จะนึกถึงนะคะ ถ้ามีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ก็คือท้องนอกมดลูกนะคะ ซึ่งก็จะมาด้วยมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็จะปวดท้องน้อยมากเลยนะคะ ซึ่งการปวดนี่คือเกิดจากแบบว่า ตัวเด็กนะคะ ไปฝังตัวตรงที่ไม่ใช่มดลูกนะคะนะแล้วไปอย่างเช่น อาจจะเป็นท่อนำไข่ ทีนี้พอแบบว่าตัวเด็กโตขึ้นมากๆนะคะ ก็จะเกิดการแตกนะคะ ซึ่งจะทำให้ปวดมาก เวลามาตรวจนะคะ ก็ตรวจการตั้งครรภ์ก็จะพบการตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่าพออัลตราซาวด์ไปจะไม่เจอตัวเด็กนะคะ ในมดลูก แต่ไปเจอในที่บริเวณท่อนำไข่ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่ผ่าตัดได้นะคะ เขาเรียกว่าการผ่าตัดท้องนอกมดลูกค่ะ ภาวะที่ 3 ที่จะเจอนะคะ ถ้ามีเลือดทางช่องคลอดก็คือ ท้องลมนะคะ ก็คือพออัลตราซาวด์ไปแล้วนะคะ ไม่เจอตัวเด็กในมดลูกนะคะ อันนี้เขาก็จะมีการยุติการตั้งครรภ์ให้ค่ะ ภาวะที่ 4 ที่จะนึกถึงนะคะ คือ มีเลือดทางช่องคลอดก็คือการตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ซึ่งบางคนก็จะมาด้วยเลือดมีเลือดออกนะคะ แต่ว่าบางคนก็จะไม่มีเลือดออก แต่ว่ามาอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีลักษณะคล้ายๆไข่ปลาอุกอยู่ในมดลูกนะคะ อันนี้เขาก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ดังนั้นช่วง 3 เดือนแรกนะคะ ก็อยากให้คุณแม่นะคะ สังเกตอาการตัวเองนะคะ ถ้ามีเลือดออกทางช่องคลอด ก็ควรมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ ค่ะและสำหรับคุณแม่นะคะที่ต้องการทราบข้อมูลต่างๆนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์ว่าเราจะตั้งครรภ์ให้มีคุณภาพอย่างไรนะคะ ก็สามารถเข้ามาเข้าคอร์สนะคะ กับพยาบาลกุ้งได้นะคะ โดยกดลิงก์ไลน์ใต้โปรไฟล์ได้ค่ะ